เคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะของพวกผมนะครับไซมอนนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม lonarpg นะครับผม เดี๋ยวนี้เราทำ square ของอดัมกันต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูบอร์ดก่อน ออกไปนอกเมืองเพื่อปราบโจรนะผม อันนี้เป็น square ถาวรเนาะ square ถาวรเนาะ แล้วคุณเอลเนี่ย คุณเอลต้องจ้างเท่าไหร่ ครับ เอ๊ะคุณเอลเขาต้องการอะไรนะครับ เขาต้องการ 600p นะผม 600p มันคืออะไรวะ อ่ะฮะ 600p นี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ซื้อขายนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเนาะ 600p ไม่มีนะครับ อ่ะ เราไป คุยกับอดัมมาดีกว่านะครับ อ่าฮะ คุณน่ะ อยู่ที่ไหนสักแห่ง ฮะ ฉันต้องการแมวมอง ในการทำสิ่งที่เป็นความลับ ใช่ อาจจะนะ แต่เธอน่ะ ดูเหมือนเด็กเหลือขอคนหนึ่งเลยนะ เอ๊ะ ฉันน่ะ ไม่ใช่เด็กเหลือขอนะ เธอมาจากซีบาริสใช่ไหม ใช่ ทำไมคุณถึงถามงั้นเหรอ เอาล่ะ เธอรู้หรือเปล่าล่ะ ว่ากองทัพบนเกาะน่ะ ในปัจจุบันได้รับการดูแลโดยการเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านนะ เอ๊ะ ไม่มีทาง ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอนะ เอาล่ะ เธอต้องพิสูจน์ว่าเธอเป็นหน่วยสอดแนมพิค่ายทหารนายร้อยน่ะ และขโมยเหรียญจากชุดเกราะของมันมา แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอทำได้เปล่าประโยชน์หรอกนะ ฉันน่ะ จะให้เหรียญทองแดงเป็นการตอบแทนแก่เธอเองนะ ดี ครับ อ่ะ ผมก็รับสแควร์มาแล้วนะคน เดี๋ยว ผมก็ต้องออกไปนะผมไปทำภารกิจนะครับ โดยการ <laughs> ขโมยเหรียญทองแดงนะผม ขโมยเหรียญ น่าเป็นเหรียญยศนะ จากชุดเกราะนะครับ และ คำถามคือมันอยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวรอช้าก่อน ตอนเช้า เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ รู้สึกว่าสแควร์มันจะอยู่ ทางนู้นเนาะ ลองเข้าไปดูดีกว่านะครับ เอ๊ะ ขโมย <laughs> ขโมยนะครับ ทำไมเธอถึงมาที่ป้อมปราการแห่งความพินาศอันเป็นที่รักของฉัน ฮะ ฉันมา เพื่อฆ่าสัตว์ประหลาดน่ะ <laughs> แล้วเธอเป็นทหารรับจ้างงั้นเหรอ ใช่ เอาละแสดงใบหน้าที่ดุร้ายของเธอให้ฉันดูหน่อยได้ไหม ได้ ทำไงล่ะ เธอไม่ได้มีใบหน้าที่ดุร้ายนะ นี่คือใบหน้าที่ดุร้าย ฉันอยากจะเห็นหน้าอันดุร้ายของเธอ ก็ได้ ไร้สาระ <laughs> โคตรเบียวนะไร้สาระแสดงใบหน้าที่ดุร้ายที่แท้จริงของเธอให้ฉันดู เอาล่ะ เธอไม่สามารถทำให้ฉันกลัวได้นะ ฝึกต่อไป อะไรเนี่ย <laughs> ว่าอย่างฮานะครับ ดีละเธอชื่ออะไร อ่ะฉันชื่อว่าลอน่านะ ไม่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอน่ะจะถูกเรียกว่าถุงขยะ What เดี๋ยวเรามาลอง <laughs> สังหารเขาดีกว่านะครับ แต่ว่าคนมันเยอะเกินไปเนาะ เราเลยต้องเตรียมตัวนิดหน่อยนะผม <laughs> ในการ สังหารท่านหัวหน้านะครับ ตึกตัก มาลุมมาลุมมา นี่เนี่ย บล็อก บล็อก คุณจะทำ-50นะครับ โอ้ รู้สึกว่าเราจะต้องกวาดล้างทหารทั้งกองทัพเนาะ เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับ พวกนี้มันต้องเจอระเบิดเนาะ ตั้งแต่ผมใช้ระเบิดเป็นผมก็ <laughs> ไม่ค่อยใช้ดาบเลยนะครับ Explosion นะผม ระเบิดกระจายระเบิดควันอะ โอเค อะไรก็แล้วแต่เนาะ เซอร์ไพรส์ ถ้าเราฆ่าเขาล่ะ อ้าว ไม่ระเบิดล่ะ ลองปาหินใส่ระเบิดดูนะครับ อุ๊ย อู้ แรงซะด้วย บล็อก ตี ตี มีท่าปั่นนะผม ท่านี้อันตรายมากนะครับ ท่าปั่นนะครับ เรียบร้อย สังหารไปแล้ว แล้วถ้าเรา <laughs> เดี๋ยวผมกินยาก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ work ผมก็ทำอย่างอื่นเนาะ เอาละครับ ท่านผู้ชม มา ตีบล็อกนะผม ตีบล็อก ตีบล็อกนะครับ มามาคนดี บล็อก ตีบล็อกตีบล็อกตีบล็อกนะครับ เอาละเหลือแค่ไม่กี่คนแล้วตี บล็อกตีบล็อกตี บล็อกตีบล็อกตีบล็อกนะครับโอ้เสียทำ-50ตีบล็อกนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ2เหรียญทองแดงนะผมเดี๋ยวลองส่งสแควร์ดูดีกว่านะทุกคนอดัมว่าไง ใช่ไหม วุ่นวายนะทุกคน อ่ะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะงั้นผมต้อง <laughs> รีโลกใหม่ทีนะครับอ่ะโอเคผมว่าที่นี่เนี่ย จะมี square เราทำนะทุกคน โปรดช่วยเราด้วยนะ นี่นะไม่ใช่ปัญหาของฉันนะเอ๊ะแต่คุณบอกแล้วนะว่าคุณน่ะจะช่วยเรา คนอย่างเธอน่ะเหมาะสมที่จะใช้จุดสะอาดสักอย่างของฉันนะ What เอ๊ะทำไงดีล่ะ ดีไม่รู้แต่ว่าลองถามคนอื่นดูดีกว่านะ อาจจะมีคนใจะดีมาช่วยเราก็ได้นะ อ่ะโอเคนะผมเดี๋ยวเราคุยดีกว่า เอ๊ะตอนนี้น่ะคุณเป็นทหารรับจ้างหรือเปล่า ถูกต้อง ได้โปรดนะได้โปรดช่วยด้วยนะ ว่าไง ชื่อของฉันน่ะคือชื่อนะ น้องสาวของฉันน่ะชื่อว่าบูฉันถูกหลอกนะโดยพวกลัทธิเหล่านั้นน่ะและฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอน่ะ เอ๊ะพวกลัทธิเหรอ ใช่แล้ว พวกลัทธิคนโกหกน่ะ อ่าและเนื่องจากเธอตั้งครรภ์พวกคนโกหกเหล่านั้นน่ะ ต้องวางแผนที่สังเวยเธอให้กับเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายนะ ลัทธิแม่เจริญพันธุ์นะผม เป้าหมายนะช่วยน้องสาวกลับมานะผมศีลธรรม5นะครับ โอเคไม่มีปัญหานะผมเอ๊ะตั้งครรภ์อย่างนั้นเหรอพวกเขาลักพาตัวหญิงตั้งครรภ์อย่างนั้นเหรอ ใช่ พวกเขาลักพาตัวน้องสาวของฉันน่ะบลูน่ะ เอ๋ แต่ว่าเธอน่ะช่วยบอกเพิ่มเติมได้ไหมล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาน่ะลักพาตัวบลูเวลากลางคืนน่ะนะ อืม พวกนับถือศาสนาเหล่านั้นน่ะเชื่อในแม่แห่งภาวะการเจริญพันธุ์น่ะนะพวกเขาน่ะคงใช้น้องสาวของฉันพวกสังเวยนะ เอ๊ะแล้วเธอน่ะ ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใครแถวๆนี้เหรอ ใช่ ฉันขอแล้วนะแต่พวกเขาน่ะไม่สนใจเลยนะว่าจะอยู่หรือว่าจะตายน่ะ แล้ว ฐานที่มั่นของลัทธิพวกนั้นน่ะอยู่ที่ไหน เอ๊ะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันอาจจะอยู่ทิศตะวันออก ดีฉันกลับมานะ โอเคนะครับ เราไปขยี้มันดีกว่านะผมขยี้พวกลัทธิเจริญพันธุ์นะครับขยี้นะครับ พวกเขาบอกว่านักบุญจะมาในช่วงเวลาแห่งความโรคและความโกลาหลน่ะนะและนักบุญน่ะจะช่วยพวกเรา พวกเขาโกหกนะเขาไม่มาและไม่ได้มาด้วยพวกเขาน่ะเป็นนักบุญขี้ขลาด พระองค์ทรงยอมให้เราทนทุกข์นะเขาน่ะเป็นเทพเจ้าจอมปลอมที่ไร้ความสามารถ วันนี้น่ะวันแห่งการพิพากษาฉันเห็นมันนะ นั่นน่ะไม่ใช่นักบุญ นั่นคือแม่ของทุกสิ่งนะ แม่แห่งภาวะเจริญพันธุ์มันกำลังจะมา แม่แห่งภาวะเจริญพันธุ์น่ะฉันน่ะติดตามพระองค์มานานแล้วนะ เอาละทุกคนมองมาที่ฉันตอนนี้น่ะคุณต้องมองฉัน เอาละ ใครที่นับถือลัทธิแม่แห่งภาวะเจริญพันธุ์ได้รับขนมปัง2ก้อน เอ๋แม่แห่งการเจริญพันธุ์น่ะปลดปล่อยพวกเราจากความกลัวให้ความหวังกับพวกเราในช่วงเวลาที่มืดมนน่ะนะ เอาละครับพี่น้องประชาชนมากับฉันเพื่อเป็นสักขีพยานแห่งลัทธิแม่แห่งภาวะเจริญพันธุ์โอ้ มันฟังเยี่ยมมากเลยนะ เอ๊ะทำไมฉันไม่เห็นมันเลยล่ะ เธอมีจริงนะฉันน่ะเห็นกับตาเลยนะเธอมีอยู่จริง มากับฉันสิฉันจะได้คุยกับแม่แห่งภาวะเจริญพันธุ์น่ะ เอ๊ะแต่โกหกฉันนะคุณกำลังวางแผนที่จะโกหกฉันหรือเปล่าเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ <laughs> มาใช้ร่างกายกันเถอะนะ <laughs> ไอ้ที่ส่วนตัวน่ะ โอ้โอ้ไอ้อีเวนเอ้ยชูวู้เลยเหรอวะ พี่ชายคุณน่ะโชคดีมากเลยนะ ฉันน่ะตัดสินใจแล้วนะฉันน่ะอยากนับถือลัทธิแม่แห่งภาวะเจริญพันธุ์นะแทนนักบุญแห่งความโกหกน่ะ ถ้าอาจารย์เราน่ะทำสำเร็จแล้วนะดีแล้วทำต่อไป เอาละทำต่อไปนะทำให้แม่แห่งการเจริญพันธุ์น่ะดีใจและโปรดปรานเธอไปนี่มันพวกบ้าชัดๆเลยนะ อืม อย่าหลงกลนะนักบุญน่ะไม่มีอยู่จริงนะ อ่าใช่ แล้วคุณเห็น ลูกแกะที่หายไปไหม ภัยคุกคามเนาะ มาเป็นคริสเตียนนะครับ การติดสินบนเนาะ อ่ะติดสินบนเนาะแต่ว่าฉันอยากเห็นแม่แห่งภาวะเจริญพันธุ์น่ะคุณบอกได้ไหมว่าเธออยู่ที่ไหน เอ๊ะคุณต้องการมาอยู่ที่ลัทธิเราหรือเปล่าล่ะ แต่ว่าฉันไม่สนใจนะฉันแค่อยากจะดูเฉยๆน่ะ คุณก็เห็นว่าฉันมีเงินใช่ไหมคุณต้องการเงินหรือเปล่าล่ะ เอ๊ะมองซ้ายมองขวานะครับ ให้ฉัน200ให้ฉัน 2,000 point นะ <laughs> ปิดปากไปเลยครับผมเรารวยอยู่แล้วนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณนะ จุจุ ลดเสียงลงหน่อยสิ ฉันบอกคุณว่าพวกเขาน่ะอยู่ทางทิศตะวันออกตรงถ้ำอะนะเอ๊ะพวกเขาน่ะจะให้ฉันเข้าไปหรือเปล่าล่ะ เอาละคำใบ้ก็คือคำว่านิโคลัสนะ อย่าบอกคนอื่นนะว่าฉันเป็นคนบอกเธอน่ะ โอ้ โอเคหนูสแควร์ใหม่มาเลยครับยาวนะจังหวะนี้ อ่ะลองไปดูดีกว่านะครับมีปะ มีนะผมมีขึ้นนะสแควร์นะครับ เธอคือใครเธอน่ะรู้จักที่ได้ไงเนี่ย นิโคลัส เอ๊ะเธอยังใหม่นะกับลัทธินี้นะ เอาละเข้าไปเลย เอ๊ะ ทำไมมันมืดอย่างนี้ครับเดี๋ยวผม ต้องงีบก่อนเนาะ ผมเป็นคนที่แบบเตรียมพร้อมนะครับ ให้ stamina มันเต็มก่อน อ่ะ เราเข้ามานะผมที่นี่นะครับ เราเจอไหม เราเจอเหยื่อปะ ไอ ฮะ กลิ่นคาวมากเลย เอ๊ะ เอาละ มหัศจรรย์นะนั่นแหละนั่นแหละ เอาละได้ยินเสียงเรียกของเราหรือเปล่าล่ะ ทุกคนอย่ากลัวนะ พวกเราน่ะจะให้ความสุขแก่พวกคนเอง จงเผชิญหน้ากับ พระเจ้าที่แท้จริงของเธอนะ What โคตรหลอนนะผมพี่น้องที่รักอธิษฐานเพื่อน้องสาวคนใหม่ เย้นิโคลัส <laughs> อะไรของมันวะ เอ๊ะอันนี้คือแบบเทพเจ้าของมันเหรอ เอ๊ะอะไรกันเนี่ยสัตว์ประหลาดเหรอ ปีศาจเนื้อเหรอ เอ๊ะมันเป็นไปไม่ได้นะสิ่งนี้น่ะมันไม่ควรอยู่บนโลกสิ What เอ๊ะ เอาล่ะจงปลื้มปิตินะจงชื่นชมเทพเจ้าของเรา What เกิดอะไรขึ้นครับงง เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อู้ เอ๊ะ เดี๋ยวผมต้อง stealth นะผม stealth เข้าไปนะครับ ไปช่วย <laughs> น้องสาวดีกว่านะผม เอ๊ะคุณรู้ไหมว่าบลูน่ะอยู่ที่ไหน บูเหรอ ฉันชื่อบู ฉันชื่อบูนะ ฉันต้องจุด ดี แต่ว่าน้องสาวของเธอน่ะตามหาเธออยู่นะ กลับไปไหม น้องสาวเหรอ พี่สาวน่ะเธอเกลียดฉัน ทุกคนน่ะดูถูกฉันอ๋อแล้วเธอเกลียดคุณได้ไงกันล่ะ น้องสาวของเธอน่ะเป็นห่วงเธอมากเลยนะ และเธอน่ะก็ขอฉันมาช่วยคุณนะ ไม่ต้องการ ฉันอยากกลับไปนะ โลกนี้น่ะน่ากลัวเกินไป โลกนี้น่ะเต็มไปด้วยคนเลวนะ และใครก็อยากจะรังแกฉันน่ะ ที่นี่น่ะไม่มีความกลัว ฉันน่ะรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะ แต่ว่าฉันเห็นนะว่าที่นี่น่ะ แย่นะ แต่ว่าเธอน่ะฉันคิดถึงลูกได้ไหม เด็กเหรอ เอาละฉันจะไปกับเธอก็ได้นะ ดีมาก ที่นี่น่ะไม่ดีเลยนะ ฉันออกไปแล้วนะ พี่สาวที่ดี ฉันต้องการอ่ะนะ ปาบก็ให้ มันคืออะไรวะ เอ๊ะ แต่เธอน่ะเป็นของฉันนะ เธอน่ะเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ แล้วเธอจะรู้ได้ไงน่ะว่าผู้หญิงน่ะ ไม่สามารถมีลูกกับผู้หญิงได้นะ คุณน่ะเคยเป็นผู้หญิงหรือเปล่า <laughs> โคตรกาวนะผม แม่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาวะการเจริญพันธุ์น่ะบอกไหมว่าเด็กผู้หญิง <laughs> ไม่สามารถมีลูกได้นะ ฉัน มันเป็นไปไม่ได้นะที่อยู่กับเธอน่ะ เธอน่ะมีลูกแล้ว เอ๊ะ ฉันผิดไปแล้วนะ คุณพูดถูกนะ เธอเป็นของคุณ โคตรกาวนะสแควร์นี้ ไอ้สักทีเหอะ สักที สักที <laughs> ออกสักทีเถอะ โอ้โห ทางออกอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง ครับ <laughs> เห็นไหมเห็นปะเห็นปะ ไม่ โอเคผม ที่นี่มันแปลกๆอยู่เนาะ มันเป็นถ้ำนะครับ เอ๊ะ วัด ดูนะผม ดูทุกคนนะครับ เราช่วยเขานะ แต่เราเป็นผู้ส่งไปแล้วซะเองนะผม มันอย่างนี้ โอ้ย คือ NPC ในเกมนี้ค่อนข้างโง่นะผม เลยต้องควบคุมมันกับมือเองนะผม งั้นมันไม่รู้นะ เลยไปทั่วหมด ไป โอ้ยาวนะผมตอนนี้ ค่อยๆย่องไปนะครับ แล้วก็รอเขามานะผม ถึงหน้าประตูเนาะ เอ๊ะ ไป ออกดีกว่า โอเค แล้วเราก็กลับไปส่งสแควร์นะผมโจรปล้นอีกแล้วนะครับ น้องสาว บู เธอสบายดีไหมเนี่ย ขอโทษนะพี่ หยุดพูดเถอะนะ กลับมาเถอะนะ ขอบคุณนะ แต่ฉันไม่มีจะให้คุณมากนักนะ อ่ะ รับสิ่งนี้สิ โอเคนะ ขอบคุณ ครับ โอเคผมก็จบสแควร์ของ ช่วยเหลือนะผม สาวน้อยที่ถูกพาตัวไปนะผมตอนกลางคืนนะครับ กับสแควร์ของอดัมนะผมที่เรา <laughs> ทำหน้าโหดเนาะ ถ้าคนที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ บุย